ให้มาทายกันว่าเงิน1 ล้านบาทที่มีอยู่จะอัพห้องขังได้เต็มสักกี่ห้อง แค่ห้องแรกก็ตะคริวกินแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่องโยชิเทกับเกม Prison Empire Tycoon EP ที่ 20 แล้วทุกคน เย้ตบมือค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนหนูได้อัพ cell module และห้องขังทุกห้องนะคะ คือแบบว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ มีพร้อมเรียบร้อย ให้มาทายกันว่าเงิน1 ล้านบาทที่มีอยู่จะอัพห้องขังได้เต็ม สักกี่ห้อง นะคะ หนูเก็บเงินมานะคะ อันนี้ก็ เราอัพ cell module นี้ไปใช่ไหมคะ200,000ใช่ไหมคะเอ้ย2 ล้าน แล้วก็ห้องขังแต่ละห้องเนี่ย ประมาณ 8 ห้องแรกนะคะ คือห้องละแสน แล้ว 6 ห้องหลังเนี่ยคือห้องละ200,000ลองลงกันสิคะ คิดค่ะ เท่าไหร่ ที่หนูหาเงินได้ในวันนี้นะคะทุกคน ซึ่งหนูก็ใช้เพชรไปเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับการสร้างห้องให้ทันเวลา เพราะว่ามันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันบางทีหนูไม่ว่างนะคะ ก็ใช้เพชรไปนะคะ ซื้อความสุขเขาเรียกว่าซื้อเวลานะจ๊ะโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า เงิน1,183,498 บาท ตอนนี้นะคะ จะอัพความสุขในห้องขังให้นักโทษสักกี่ห้องนะทุกคนลองมาดูกัน อันนี้เป็น challenge ที่หนูคิดขึ้นมา <laughs> แบบทำเสร็จแล้วก็ลองดูซิว่ามันได้ไหม โอเคนะคะ เริ่มได้นะคะเซลล์115ห้องขัง115ค่ะหนูหาวิธีให้มันกดค้างได้ปะวะ เดี๋ยวนะหนูขอหาวิธีก่อนนะคะ โอเคหนูคิดว่ามันไม่ได้นะคะแล้วเราใช้นิ้วกดกันนี่แหละไปแล้วเฮ้ย เงิน1 ล้าน จะได้สักกี่ห้องขัง แค่ห้องแรกก็ตะคริวกินแล้ว ตะคริวกินนิ้วชี้ ขอ โอ้ยช่วยไม่ได้อีกมือนึง เฮ้ย โอ้ยโอ้โหแค่นี้ก็ปวดนิ้วชี้แล้วอะทุกคน ไปนะคะ ไปต่อค่ะ นี่ไม่ใช่ speedrun นะคะ แต่ไปต่อค่ะ เงินเหลืออะไรยังเหลือยังล้านอยู่ จะได้สักกี่ห้องกัน เฮ้ย ไม่รู้จะตื่นเต้นทำไม ก็เล่นอยู่ทุกวัน ไป โอ้ย โอ้ย นวดนิ้วแป๊บ ไปต่อค่ะ ห้องนี้เต็มแล้วไปต่อค่ะ นี่เพิ่งจะ2 ห้องเองนะ เปลี่ยนเป็นนิ้วกลางได้ป่าวะ มันไม่มีแบบว่ากดค้างเว้ย ได้ปะวะรู้ว่ามันได้วะไม่ได้ แม่เจ้า
One eternity later.
เฮ้ย มือซ้าย นิ้วชี้ไม่เคยผ่านการคลิกใดๆมาก่อน ช่วยได้วะ ถ้าใครมีวิธีคลิกค้างบอกด้วยนะใครเล่นบนคอมอ่ะ นี่ไม่ใช่ การโกงเงินแต่อย่างใดนะคะทุกบาททุกสตางค์ทุกเกม ของโคดีเกมทุกเกมที่หนูเล่นหนูเคยเล่นมาทั้งหมดในชีวิตหนูไม่เคย ใช้สูตรโกงเลยสักครั้งนะคะ เงินล้านหนึ่งที่ได้มานั้น หนูใช้ time travel <laughs> เย้ พออัพทุกห้องนะคะทุกคนโอ้โหเต็มที่เต็มเหนียวเต็มมัดเต็มหน่วงกันเลยเดียวนะคะโอเคถ้าใครถามว่า time travel คืออะไรนะคะคือน้องคนนี้นะคะ นี่นะคะใช้35เพชรนะคะนี่เห็นไหมก็จะได้เงินมาล้านหนึ่งเลย ไม่ได้โกงเราใช้เพชรในเกมในการซื้อเงินนะคะเป็นการวาร์ปในชั่วโมงต่อไป โอเค เลิศอะแต่ว่าห้องน้ำยังเลเวล1อยู่เลยอัพต่อดีป่าวะเป็นแบบอันนี้มันเต็มแล้วอะอีกอันนี้ก็ต้องเต็มดีว่าอุ้ย พักก่อนแล้วกัน พักก่อนไปคอนเทนต์อื่น ไปคอนเทนต์อื่นก่อน ไหนๆมาดูในห้องซักผ้าซักทันกันหรือเปล่าอัปเกรดกันหน่อย ถังซัก อัปเกรดเพิ่มพันลงหน่อยดีกว่าค่ะดูเหมือนจะไม่ทันนะเนี่ยเอาจริงแล้ว8คนไปเลย ทันไหม รีบไปซักเลยรีบไปซักเลย เดี๋ยวเอาผู้คนก่อสร้างออกก่อน ประจำตู้เลย <laughs> ยืนประจำตู้กันเลยอะมีตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตู้งั้นเราก็เพิ่มไปอีก2คนไปเลย เราเริ่มมีกำไรเยอะแล้วก็เพิ่มพนักงานนะคะ ให้ของจองกาดให้ของจองกับนักโทษที่เรามี60คนไปเลย โอ้โหซักพอซักทันอยู่นะคะ เรียบร้อย โอ้โหเกือบจะไม่ทัน ทันปะเนี่ยมันพอปะเนี่ย40บวก8 48 48บวก7ได้เท่าไหร่48บวก7มันขาดชุดหนึ่งปะวะ เฮ้ยมันขาดชุดหนึ่งมันได้55ตัว ใช่วะ ใช่ มันไม่ทันมันขาดไปตัวหนึ่งใครจะเป็นคนสุดท้ายที่ไม่ได้ใส่ชุดใหม่ เป็นความโชคร้ายซะจริงดูสิมันกลายไปอยู่เด้อ เรื่องการทำกับข้าวเป็นยังไงบ้างครับ อัพไปเลยนะคะ ปล่องควันช่วยเรื่องลดเวลาด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เพิ่มเตาย่าง เตาทอด เตาอะไรทั้งอย่าง หนูว่าพันโลงนะคะพอแล้ว แล้วก็ นักทำอาหารทำไปเพิ่มไป10คนเหมือนกันเช่นเดียวกัน กาดเยอะๆ โอเค หนูว่ามันพอนะ 6:40 ใครจะเป็นคนสุดท้ายที่ไม่ได้ใส่เสื้อมาดูกันนะคะ คุกนี้ด้วยอะใคร จะเป็นรายต่อไป ใครพ้นโทษเนี่ย เอ้า มีคนพ้นโทษ แปลว่าเสื้อผ้ามันยังพออยู่เว้ย ไม่มีใครแบบว่าเนี่ย รอดไป รอดไป รอดไปนะ คราวนี้ รอดไปนะ รอดไปนะ กาดวิ่งให้บุญเลยค่ะ รอดไป รอดไป เนี่ย อาบน้ำไม่กี่คนเองเนี่ย เห็นไหม พอเลย มันเลยพอไง นู่นคุกนู้นหมดคุกเลยอะ เหลือแค่18คนเดียว ขาดทุนเลย นี่พออยู่แล้ว โอ้ออกคุกได้คนละ300 300เลยค่ะ ไปเอาเวิร์กช็อปดีกว่า ทำไมคนนี้แดงจังเลยอะ ไปทำอะไรมาแหละ เนี่ยคนนี้ เขาแดงเถือกเลยค่ะ ดีขึ้นไหม ยังแยกแดงๆอยู่วะ เครียดอะไรก็บอกมา มันกระตุกวะ ดูทำอาหารก่อนนะคะ อ๋อ ครบแล้ว ล้นๆเลย เฮ้ย โอเค เงินที่เหลือ 300,000 นะคะ ไปอัพ อันนี้เลย เวิร์กช็อป ต่อไปที่เราจะสร้างนะคะ เดี๋ยวหนูอัพก่อนละกัน ค่อยพูด เป็นการจบคลิปเลยทีเดียว อัพไอ้นี่ดีกว่า เหล็ก สร้างน็อตมันดูกากเกิน สร้างช้อนก่อน ดูมีประโยชน์ พอไหมนะ โอ้โห สบาย เลย 750,000 อัพพวกนี้ให้หมด ให้เต็ม น่า เหลืออีก100,000โอ้อะไรเนี่ย เอามันนี้ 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 อันนี้ไม่มีอะไรวะ ยังไม่มี หมดแล้วนะคะ เหลือ3,400เรียบร้อย 1,000,000นะคะ หมดอย่างรวดเร็ว โอเค ปวดแขนยังเลยเดี๋ยวร้าวมาถึงนี่เลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้ก่อนละกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ใครติดใจนะคะ ใครดูถึงตรงนี้ขอบพระคุณมาก แล้วก็กดไลค์ให้หนูสักไลค์หนึ่งนะคะ ถ้าใครกด Subscribe แล้วไม่ต้องกด Subscribe อีกนะคะ เป็นการ unsub นะคะ แบบนั้น <laughs> ถ้าใครยังไม่กดก็กดให้หนูด้วยนะคะ จะเป็นการขอบพระคุณมากนะคะ ที่รับชมแล้วก็กดติดตามหนูนะคะ มาถึงจนตอนนี้นะคะ EP ที่ 20 แล้วนะคะ ต่อไปเราจะสร้างนะคะ อันนี้นะคะ เวิร์กช็อปเหล็กเป็นที่ต่อไปนะคะ เจอกัน EP หน้า บ๊ายบายทุกคน รีบๆ